คักคัก
คนอยู่ทั้งสองฝั่ง
ฝั่งพี่พีจ้าเออพี่ติงฝั่งพี่พีพี่ติ่งก็เสียค่าดวงไปค่ะปลาสลิดเข้าไปค่ะ
สาวติงเลยเนี่ย
ยากเลย
สาวติงยโสธรนะบ่นะ
เออ ร้อยล้านโอ้ยบ่เอาฮอดป่านนั่นดอกพอได้ซื้อแหวนใส่นิ้วก้อยนิ้วนางก็เอาละ
ว้า ย ถ้าไปเว้าว่าตุ่มว่าได้หนาเงินปานนั้น เพิ่มอีกจักห้าสิบล้านนั่นใช่นั่นน่ะ
บ่ละเขาบ่ขายลูกกินดอกพี่น้อง
โอ้
พ่อได้สมว่าสมสมสมว่าสมหยังกับพ่อละล่ะ
ย
เราพี่กินสมว่ากินสมพักเสียนหันมันเออคือพ่อค้าสมพักเสียนในงานกับพ่อพวกเจ้ากินเบ้าสมพักเสียน
โอ้ยเจ้า
ของรับเอาบ่ได้ค่าสินสอดแล้วก็ของรับแขกกับสมพักเสียนขึ้นโต๊ะเหลียว
โอ้ยบ่
ไว้เท่านั้นซะเหลียว
บ่ง่ายเนาะ
สองฝั่งเนาะกินสมพักเสียนกับสมผักบัวหัวหอมหยังก็ว่าไปเนาะ
แล้วก็คอยอธิบายอยู่เด้อนะครับว่าสองฟัง เอาว่าเฮาเว้าสมัยเก่า
กินสมพักเสียนคักคัก
เฮาเว้าสมัยเฮาเว้าสมัยเก่าแล้ว
ฝั่งเจ้าสาวโอ้ ว่าจะอยู่ฝั่งลูกสาวตอนนี้สงสารลูกเขยแล้วโอ้
โอ้ย
ยไม่ใช่กุ้ง ไปสงสารอีหยังเขา
ว่าจะอยู่ฝั่งลูกสาว ตอนนี้สงสารลูกเขยแล้ว
อืม
แล้วเอื้อนเขาลูกเขยแล้วก็สิบ่อยู่ฝั่งลูกสาวคือกัน
นะ แหนม นี่กินฮอแหนมเนี่ยอีหยังได้สมพักเสียนบ่ได้ค่าสินสอดอีหยังเนี่ยเดี๋ยวนี้ ได้กินสมพักเสียนคักคัก มาคันสมไอ้เม่ไอ้เดี๋ยวได้งานใหม่แล้วได้ซุ่มลูกชิ้นไอ้เม่ไอ้รถไอ้ดุ้งไอ้นก งานใหม่คือไปหาดกไปหาถอนพักเสียนขั้นสมมา ลงคิว ลงคิวงานแต่งพี่พียูเค ส้มผักเสียน
บ่ วงลูกชิ้นแบนเนี่ยเขาหัดคั้นหน่อไม้ส้มไว้ป่ะ
ได้ได้
ซุปหน่อไม้ส้มก็ได้ลูกพี่
มันหลายโพดหน่อไม้กับ
หน่อไม้หลาย ลูกพี่หน่อไม้หลายบ่ต้องห่วง
ส่วนหน่อไม้สิเป็นอีกสามปีมันบ่ไหวแล้วกูสิจับแตกแมงมืออื่นมือฮื้อนี่ล่ะกูศูนย์
เออ โอ้ย
เออกูศูนย์ละ
โอ้ยขี้ไล่ถึงเดือนสิบเอ็ดสิบสองเอาไว้พอได้
สมพักเสียนได้บ้างเอาสิมือขึ้นบ้านใหม่ละไปอ่ะจบ
พอได้ปลา พอได้ปลาขวัญนะ
ไปหาจับปลาคอนบ่
เออเดือนสิบเอ็ดสิบสองพอดีพอได้ปลาขวัญ
เตรียมตัว สะปลาจับปลาคอน แต่งเลยแม่แต่งซูนว่ะแท้ๆล่ะ สูแต่งแล้วนี่แล้วแต่สูป่ะเนี่ย
เขาก็สิบอกว่า
สูจับจองกันแล้วนะสูอย่าวุ่นวายกันเนี่ยบัดที่นี่
วันนี้เขาห่วงมากบัดนี้เขาพิมพ์มา อย่ามาอยากนำกู ล่ะ
เออเมื่อนี้พวกกูรักกันแล้วแม่เอือแหวสูอย่างอย่างมาเตีย <laughs> เขาพิมพ์ลงนะไม่ แต่งแบบไม่เคยแบบรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน
เขาเขาขอโทษ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาขอโทษเดี๋ยว เขาแบบ ไม่เคยได้รับสิ่งนี้จากผู้ชายคนไหนเลย สุดท้าย บางเมื่อ แล้วสิ่งที่ต้องมีเก้า
ใครอยู่มันเป็นบางมื้อนับเด้อสิบสองชั่วโมงบ่ทันเต็มมื้อเด้อ
สิบสองสตอรี่
บ่ห่างเกิน
สองสตอรี่พอมาไม่สิบสองสตอรี่
นางเอกสิบสองสตอรี่เนาะ
กูเมียกูเมียใส่ขี่กับปานนี่มัน อนุภาคของอย่างก่อเขาเอิญน่ะ
ของงัว
ถ้ากระเทยมันก็จะบอกว่าอนุภาคของรวยควายรวยคุย
โอ้ยอย่าไปหาว่าว
อีเฟือดบนมาเบาให้เบาเมียมหลุดละ
อย่าไปหาเว้าทั่วทีป
โอ้ยเมียอยู่สัน ข่อยก็เป็นด้วยกันพี่น้องย้อนบักอดัวนี่แหละ บักอดัวแดะนี่แหละ
งาน
มันยากอยู่นี่
คนน่ะเจ้า
ขายของมาซ่านเพื่อสปีผัวพี่น้อง
คนนั่นน่ะคนน่ะเจ้าว่า
น้ำหอมผัวเบิด
คนน่ะเจ้า
เพิ่นส่งมาให้ใส่เมื่อนั้นมันฉีดจะให้เพิ่นเอียดเลย พี่ไม่ได้ฉีดจากหยดอยู่อย่าง
น้องก็แล้วแต่แล้ว
น้ำหอมพร้อมกันพญตุ้มฉีดเบิด ปัดหาเงินไปผัวแต่นายายแมน
เจ้าใส่ข่อยจักรอบเจ้าละเมื่อน่ะรอบแรกอ่ะสมมุติง่ายๆเลยรอบแรก ไปทิ้งขยะแม่นไหมรอบแรก
วันที่สิบสามเอาฟินฟินเลยนะพียูก่อนสิแม่มันนุ่งผ้าขึ้นเวทีเลย
สิบสามเลยเนาะบัดนี้
สิบสามงานเสียแปง
สิบสาม
บอกไปเลยเข่ากลมข่อยสิแม่มันนุ่งผ้าขึ้นเวทีเลยอ่ะ
ห่วย
อืมจิ้มมาข่อยจะไปหาเสื้อผ้ามันดอกมันไหนแต่ข่อยจะหาคอนเทนต์ใหม่มัน
โอ้ไปทั่วบ่ไปทั่วจะไปบ่
บอกแม่มรวยมันฟินป่านนั่นแหละ
มันก็สิเป็นตรงเรียงซะตัว
<laughs> ให้มันตรงเรียงรวยคนสะอ่อนแล้วมันเป็นต้องแน่งเป็นตาเบิงบัก อืมถ้าเป็นเจ้าเดี๋ยวต้องแน่ง
คัน บ่แม่นคันว่าคนคันว่าตรงเรียง
เปลี่ยนจากพียูเป็นด้อมไบโพล่าไหมแม่ <laughs> ว่าแล้วล่ะอีแม่เนี่ยพ่อไปปัวไปแม่มามารับแม่มื่อเนี่ยมันจะเรียกรถให้เนี่ย ว่ากูเดี๋ยวก็หัวเดี๋ยวกูก็ห้อง ก็ เอาแม่ไปนั่นแหละ
ดัม บี แอล
ไบโพล่า ศูนย์ละศูนย์เนี่ย มันเป็นพ่อได้ไปละบ่ศูนย์มันเป็นสมุนี่ก็ที่ได้ไปไปเจอกันเบิดบ่เงื้อ
อืม
ป่าเฮา
ไบโพล่าไผไบโพล่ามันเนาะ
อยากเข้าดอมน้ำได้ใจเจ้าอย่าเข้าไปยังมันอันตราย เจ้าอย่าเข้าไปเด็ดขาด
โอ้
จากเจ้าเป็นคนดีอยู่เจ้าได้ป่วง
ลองว่าเขาสิห้าอยู่ได้ข่อยวะดัมไบโพล่าเลย
ตั้งขึ้นปะ
อืม
ว่าคนสิไหลเลยไหลกว่าพันอีกเป็นหมื่น
คือโพสไผโพสมันเลยเขาอยู่นำกันสมมติเขาอยู่พันคนน่ะ เว้าไผเว้ามันเลยเขาส่งเรื่องเขามานี่สมมติบ่เว้าเรื่องเดียวกันเลย
พวกเจ้าจะมาถามหาเขาด้อมเมื่อเนี่ย อย่าฟ้าเข้าไปพวกเจ้าคิดดีๆอุ้ยแม่อุ้ยอีไม่ใช่เต่าเออเข้าไปเลยเข้าไปเลยสนับสนุนผลงานลูกๆค่ะแต่ว่า อย่าป่วงก็แล้วกันนะถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันเตือนแล้วนะ <laughs> พยายามทำจิตใจให้แข็งแรงเข้มแข็ง ดอมพ่อตุ้มแม่อุ้มแมวสันเอาพันกว่าแล้วแม่ คอยคนที่เขาเป็นมือย่อนคอยนั่งหัวอยู่มือนี่ล่ะ มันใหญ่นี่แล้วเป็นยังวะเตี้ยกูคืออยากรู้แต่ว่าในดอมนั้นมีอย่างวะเตี้ย มัน Amazing ยิ่งกว่าแดนเนรมิต มัน Amazing ยิ่งกว่าเครื่องเล่นที่มันหมุนติ้วๆอ่ะ
แม่มันคือสีเสียวแต่เนาะบัดนี้
มันเสียวเลยบอดอมเนี่ยเขาเลยเขามันเสียวมาก เข้าไปค่ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมสโลแกนด้อม ไม่มีความฟรีมีแต่ความเสียวเลย <laughs> รับรอง เสียวที่จะได้ไปอยู่โรงพยาบาล กูเป็นบ้า อาการ อาการ อาการจะเป็นอย่างนี้ค่ะเหมือนพ่อมันแม่มันเนี่ย
อืม พ่อตุ้ม
เห็นไหมเป็นกันหมดแล้วพิมพ์อย่างอื่นไม่เป็นเลยพิมพ์เป็นแต่ฮ่าฮ่า แอดมินเปลี่ยนสโลแกนบ้านนี่แล้วเนี่ย พวกคุณเข้าไปแล้วพวกคุณจะเสียวมาก ไอ้คนเข้าหลายๆระวังเสียวมาก
สมองไหลเลยบ่
เสียวเสียวจะเป็นบ้าไปเนี่ย
พวกเขามาเบิ่งกลุ่ม พวกเขามาเบิ่งกลุ่มบ่รู้เรื่องติ
เออเสียวที่จะเป็นบ้ากันค่ะมาเนี่ย
หันหน้า ว่าหันหน้าไปหาผัวแล้ว ผัวเว้าหยังเว้านำก็บ่รู้เรื่อง
เออมาเสียวกันเด้อทุกคนเออนั่นแหละนั่นแหละ เอาอย่างนี้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทันทีเร็วๆไปโพสต์ ใครที่ยังไม่เข้าด้อมพียูเนี่ยให้เขาเข้ามารับรองเสียวบางเสีย หูกูก็อยากเบิ่งนะว่าเขาเฮ็ดอีหยังได้หันว่าปะติเขาเสิร์ฟอะไรวะติ หนึ่งเมียเถ่าเมียเถ่ารักยังเป็นทั้งการเป็นบ้าไปแล้วหนึ่ง เมื่อวานเศร้าทั้งวันเออเมื่อนี้ก็ที่ได้หัวมันเมื่อละ เตรียมตัวยังไง เสียวที่จะไปอยู่โรงพยาบาล <laughs> เตรียมแก้วพร้อมยาดมด้วยเด้อ โอ้ย เตรียมเสียวแล้วทุกพื้นที่มัน สุขก็อยู่นี่ทุกข์ก็อยู่นี่ไปพวกลาก็พ้องกัน <laughs> มันก็เป็นทุกด้อมนั่นแหละด้อมคู่มันปะ พวกใครเคยมีประสบการณ์ด้อมคู่อ่ะ มันเป็นไหมมันเป็นเหมือนด้อมนี้ไหม <laughs> เอาแล้วก็ว่าเขาแม่มแต่กูออกกันนะวะงวดก่อนดีดจะคล้องออกกูเนี่ยศูนย์ดีดออกโดนเติบ ศูนย์แม่มีแม่วะสัน มันมีใช่ไหมคะเออมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็เหมือนเราไปอยู่เรานั่งมองลูกเราอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็บ้าเลย เราไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ควรเอาดิฉันไปปัวนะคะ ผู้ใดเป็น ความดันแนะนำให้เขา เออด้อมเอ <laughs> คือกันมาค่ะเขาคือเป็นผู้ใหญ่แล้วอุ้ยเขาคือหัวเขาแห้งแต่ ธรรมดาผู้ใหญ่ก็ช่างแต่ว่าความเป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าลูกเป็นแบบนี้เราก็จะ ยิ่งกว่าอีกไม่รู้เป็นหาอะไรกันพวกมือ สิไหม หัวนัวหัวมวนคักแม่เว้ยเบิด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 หม่องผู้ใดอยากรู้เซลล์แบบไหนเข้าไปร่อมพียูค่ะ <laughs> วันที่สามฝากงานเสียแปงนะคะร่วมกับค่ายไหทองคำ เอพีพียูป่ะใหญ่เสียหน้าเสียตาเด้อบ้านพี่ยูบ้านเซลล์สุดๆ <laughs> สโลแกนเซลล์สุดๆ เซลล์ที่จะมีเรื่องอะไรอีกวะวันนี้สินะ ขอบตาดำค่ะ เออนั่นแหละ เออ ลูก ลูกบ้านเองเนี่ย บางมือยิ้มบางมือหัวบางมือให้ บางมือ ฟิน จิกหมอน พี่พีรู้ยังแม่ฮู้ว่า ฮู้ว่าอย่างอ่ะ ฮู้ว่าบ้านนี้สิเปลี่ยนเป็นบ้านเซลเว้ยบ่ หรือจังได คอยจะไปรู้บ่ มันแม่มันนอนอยู่บ่ งานสิบสาม สิบสามกันยานะ ค่ายก็ต้องเขาจัดคิวเหรอเด้ นั่งก็ต้องไปงานอัน ไม่เมื่อเขาจัดคิวแล้ว มันอยู่ที่ค่ายจัดคิวเด้มันไม่ได้อยู่ที่เราเด้ ไม่ได้อยู่ที่ตัวศิลปินด้วยเขาสั่งไปอะไรก็ต้องไปนะ ว่าเราคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็มาหายเนี่ยที่ชูได้เนี่ย นั่นแหละกูว่าแล้วไม่ยุ่มไปแล้วก้อนมัว คอยเดี๋ยวเราจะได้ปัวก้อนมัวพี่น้องไอ้ผู้อยู่ในสถานการณ์จริงพวกเจ้ายังอยู่ในนี่เด้ คอยอยู่ในสถานการณ์จริงเพราะว่ามันคอย โอ้พญายตุ่มปลาเฮา
ไปเฮาไป
ควรพักผ่อนอย่างรุนแรงหรอวะเฮา
ไปเที่ยวเฮาไปสักสองมื้อ
เที่ยวบ่ได้ดอกข่อยยังห่วงสถานการณ์พวกมันอยู่
เอามันรู้สึกดีกันไปเดี๋ยวนี้
ข่อยจะไปรู้บ่
ข้อยย่างกายหน้าห้องดึกมัน หายใจสั่นๆ
ผู้บอกเดาเขาอย่างนี้ก็ได้คนในด้อมคิดไปทั่วไปทีบเขาบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเขานอน เขานอนแก่เขานอนอย่าไปยากนำเขา ขั้นมาพ่อแล้วน้องรับรูปหัวแล้วมันก็สิไปตัวขั้นมันบ่ไปมันก็สินอนลงหันแมบ <laughs> ถือบ่
อืม
มีเท่านั้นมีสองอย่างให้คิดอย่าไปคิดหนักอย่างอื่น ขั้นมันบ่รูปหัวแล้วมันก็ สตาร์ทมอเตอร์ไซค์กลับ หรือ มันเอารถเก๋งไปก็เท่านั้น หรือบ่สั่น มันก็นอนลงมับ <laughs> มีเท่านั้นถ่ายเคลียร์กันตอนน้องตื่น <coughs> ถ้าเป็นเจ้าเจ้าเสียจังไหนจะเป็นผู้ชายมาเจอข่อยหลับอยู่ จะเปิดประตูเข้ามานี่
แค่นั้นมันกับมีคำว่ารักหลับเลยเนาะ
โอ้ยไอ้บ้าผู้ชายใส่ที่โรคจิตคือมึง ไอ้อ้วนไอ้หมู มาสั่นกับไปงานแล้วมั้ง มาลูบหัวแล้วก็ไปงานแล้วคือว่า เพราะว่าข่อยก็บ่รู้สถานการณ์นั้นข่อยบ่ได้อยู่ในห้องเขาสู้ให้ข่อยติดกล้องวงจรปิดบ่ เอาสิหมูเจ้าให้ข่อยติดบ่ เขาจะรายงานเป็นรูปภาพเข้าไปในด้อม ด้อมเซลล์พวกเจ้าน่ะ ลุ้นหมดคืน พ่อตุ้มกับหอมแก้มปลุกเลยแล้วนะ บอบอติดรถติดรถติดรถพวกเจ้าอยากเบิ่งบ่ ย่ำเขาผิดกันพวกเจ้าก็สิได้รู้ทันเหตุการณ์เด้ เฮานางเบิ่งกล่องทุกตัวทุกคนทุกคนอ่ะบ่ ไปลอยติดกันนะบ่ มันจังสิบ่ได้รายงานสถานการณ์กันนะข่อยก็อยากรู้แหมคือพวกเจ้าเดี๋ยวละ ข่อยก็อยากรู้คือกัน บ่อย่าติด <laughs> อาแม่เลยโอ้ยพอดีเป็นบ้าเฮ็ดเนาะสัว โอ้ย เอาบ่ล่ะ เนาะเพราะเฮาสิได้รู้สถานการณ์เออให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย แล้วคนเขาดอมนี่บักหลายเลยเป็นหมื่นเลย ทุกคนมานั่งไม่ได้อหย่างได้หาเบิ่งเขา แน่ มีคนหาทายพี่แววพี่แววติดห้องข่อยก่อนบ้าพวกเจ้าอยากเบิ่งบ้า ด้อมอะไรนะเสียวสุด <laughs> สิได้เอามาผูกเอวไว้ล่ะ แม่บ้านมัน <laughs> เอาบอดิบ่อยากเบิ่งบ่ข่อยมันว่าข่อยนี่สิติดห้องข่อย แม่อย่าท้าเออนี่มีคนมีคนแอบจิตนิดๆน้องก็ยังไงอยู่ต่ออ้ายก็เกรงใจน้องสรุป บอกคุยกันอีก <laughs> ยานเป็นแบบนั้นละ ถ้าเห็นโพสแปลกๆก็แสดงว่าลูบหัวแล้วก็ บอกจริงเขามาแล้วนะแต่เขาไปแล้วนะ โอ้ยเขาสาวพื้นเขาเถอะ เขายังว่าข่อยว่าพื้นเขาอยู่ลูกเคยน่ะ ด้อมตุ้มอุ้ม ด้อมเซลสุดๆตั้งให้แน่แอดนกยลดา เซลไม่เซล ด้อมอย่างว่าเซลไม่เซลจ้ะ <laughs> ย่านเป็นแนวนั้นอยู่เมียนั้น <laughs> เจ้ากระถาหัวเอาผู้ผู้ชายคนซื่อ <laughs> ที่รักเทิดทูนบูชา <laughs> ว้าย ขออย่าเป็นคนซื่อคนนั้นแล้วกัน <laughs> ขอให้เป็นคนมีเหลี่ยมบ้างนะครับ มันข่อยปลุกเบิดโลกเลยบรรลุมาป๊อตื่นขึ้นมาดูว่ามีหยังเมื่อล่ะบูบูสมมติข่อยเป็นผู้ชายเนาะ อ่ามึงรับยังไหมเบิด ตื่นขึ้นมา มีหยังเป็นหยังเป็นหยังมากป่ะเนี่ยผู้หญิงมักแบบนี้ป่ะ เฮ้ยมึงลุกขึ้นมาเอ้ยมาเคลียร์ด้วย เออประมาณนี้ ดีป่ะ ถ้าข่อยเป็นผู้ชายเลยนี่ มึงลุกขึ้นมาได้ดิมึงลุกขึ้นมานี่มึงเป็นหยังวะเป็นเป็นอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็สิลุกกองแกงมาไม่ได้เป็นอะไรเออผู้หญิงสิเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราไปแบบรูปแบบ โอ้โอ้นี่ เขาจะยิ่งได้ใจ โอ้หลายอย่างเอาเจ้าก็สอนลูกเคยไปทวงไง ต้องแบบนั้นแหละเนี่ยอย่าว่าท่าน <laughs> นึกภาพตามเลยค่ะ บอลลาบอลลาบอลลา ผู้ใดก็อยากให้คนเป็นสุภาพบุรุษนั่นแหละดีแล้วดีแล้วเป็นแบบเขานั่นแหละดีแล้วเพียงแต่ว่าคุยกันเยอะๆหน่อยอย่าพูดกำกวมและอย่าพูดถึงคนเก่ามันไม่ดี ตัวเองเคยผ่านอะไรมาแล้วจะไปสอนน้องอ่ะจะต้องสอนให้มันเป็นไม่ต้องสอนกึกกึกกากไม่ต้อง ไม่ต้องคิดไปเอง ว่ากูสอนไปแบบนี้แล้วน้องจะเชื่อตาม มันไม่เชื่อตามถ้าไปเปรียบเทียบกับคนเก่าอ่ะอย่าเปรียบ ไม่ใช่แค่ว่าเออพูดถึงว่าไม่ได้ว่ารักเขาอยู่แต่ว่าพูดเปรียบเฉยๆว่าสถานการณ์มัน มันเคยเป็นแบบนี้แล้วมันก็เคยเลิกกันมาแล้วเขาพูดนะ คนเก่าอะไรอย่างเงี้ยคำว่าคนเก่านะก็คือมันสะดุดใจก็อย่าไปพูด เพราะทางนี้ไม่เคยมีคนเก่าคนใหม่ มันมีแต่คนคนเดียวเขาบอกบู ซึ่งอีกลูกสาวมือจังเพราะคนคนนี้มีแต่คนนี้และคนเดียว ไม่มีคนเก่าและคนใหม่นั่นแหละมันสะดุดหูกันซ้ำนั่นแหละพี่น้องมันก็เลยเคลียร์กันบ่ลงตัวเอง ซ้ำนั่นแหละ บอกแต่ว่าที่ผ่านมาเขาโดนคนเก่าเอาใจ เพราะเขาอายุมากกว่าเขายังไม่เคยมีแฟนที่เด็กเลย เขาบอกว่าเป็นแล้วก็ไปอยากเว้าเปรียบไม่ใช่นะอยากสอนน้องแต่ว่าเว้าบ่เคลียร์คือตอนที่เขาออกมาลังไรสดเขาพูดไม่เคลียร์ไง มันก็เลยเข้าตัวเขาเนี่ยที่หลังว่าจะพูดแบบมันต้องรีบเรียงก่อน ไม่งั้นก็ไม่ต้องไปเปรียบเลยว่าเออตอนสถานการณ์ตอนไม่ต้องเอาสถานการณ์เดิมมาพูดไง มันไม่ได้ ไม่ต้องเอาสถานการณ์เดิมมาพูดเพราะคนนี้เข้าใจว่าคุณรักคนเก่าไม่หาย แล้วทำไมมาหาฉันทำไมอะไรเงี้ยประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละมันมันพูดไม่ได้อย่าพูด คำว่าคนเดิมเออตอนสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้น แล้วมันมันเหมือนนี่อะไรมันไม่ได้อย่าอย่าไม่ต้องยกตัวอย่างสถานการณ์อะไรทั้งสิ้น อยู่ปัจจุบันให้ดีที่สุด จริงพี่แต้มอันนี้อันนี้รู้เรื่องว่ามันเกิดจากเรื่องนี้ รู้นะว่ามันเกิดจากเรื่องนี้นั่นแหละ เขาจะเปรียบประมาณว่าเขาเคยแบบโดนแต่เอาใจมาเพราะเขาคบคนอายุมากกว่า แล้วเพิ่งจะมาเป็นป๋าที่มีเด็กสาวอย่างเงี้ย แล้วมันเอาใจอารมณ์เด็กสาวไม่เป็น เพราะเคยแต่โดนเอาใจมา แล้วก็เลิกลากันเพราะไม่มีเวลา สรุปจบแบบไม่มีเวลาเหมือนเดิม ถึงจะเอาใจก็ช่าง สถานการณ์ไหนก็จะจบแบบไม่มีเวลาเหลืออะไรประมาณเนี้ยที่พูดมาทางนี้ก็เลยจี๊ดเลยบอกคนเก่า เล่นใหญ่เลยทีนี้ เข้าใจยังที่นี่สถานการณ์จบเท่านั้นแหละคอยว่าฟังท่านี้สถานการณ์มันเป็นอย่างสี่ คนนี้ไม่ไม่พอใจเรื่องพูดถึงประเด็นเดิม นั่นแหละ ว่าเปรียบเทียบเขาทำไมอะไรเงี้ย ทั้งที่เขาไม่มีคนเก่าแล้วคนใหม่เลย เขามีแค่เธอ <laughs> แล้วทางนั้นก็เอาใจเด็กไม่เป็น นั่นแหละเท่านั้นละฉะนั้นก็ไปสอนลูกไส้ว่าอย่าไปพูดถึงคนก็เราเป็นผู้หญิงเราไม่ได้อยู่แล้วแหละนะถ้าแฟนเราพูดถึงแฟนเก่าได้ไหมไม่ได้ ไม่ใช่ว่ายกย่องว่าเขาดีแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นสถานการณ์นะคะแบบนี้มันก็ต้องเลิกกันอะไรเงี้ยเขาบอก อะไรแต่คำว่าเก่าเข้ามามันก็แบบ อืมจริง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 เพราะตุ้มเคย เคยใช้ซิมโทรศัพท์ซิมหนึ่งโทรหาภรรยาเก่าเรื่องลูกเพราะกลัวเราจับ ได้แล้วกลัวเราแบบเขาต้องมีเรื่องต้องเคลียร์กันนี่ยังหักโทรศัพท์ทิ้งเลย โยนเข้าป่าบอนป่าทูนบุนะกลางบ้านบุนะ ค่อยซูนตำไหน เขาบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องงี่เง่าผู้ชายไม่เข้าใจแล้วนะทำไมต้องงี่เง่าเขามีเรื่องต้องเคลียร์กันอยู่ถึงจะเลิกกันมาแล้วแต่เขาต้องมีเรื่องอดีตที่ต้องเคลียร์กันอยู่อะไรเงี้ย เราบอกไม่ได้นี่เป็นคนชัดเจนเลยแต่ว่าลูกเราอาจจะกลัวแล้วก็ครั้งแรกครั้งแรกของเขารักแรกของเขาเขาอาจจะกลัวว่าพี่ไม่พอใจถ้าถ้าเขาจะพูดไปตรงหน้าว่าฉันไม่พอใจที่เธอพูดเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็เลยไม่เคลียร์กันตรงนั้นมันเลยมานั่งเครียดแล้วก็นั่งระบายนั่นแหละปัญหามีแค่นี้จริงๆค่ะมีแค่นี้จริงๆ เท่าที่สืบรู้นะอันนี้เล่าให้ฟังแล้ว อย่าเปรียบเทียบแค่นั้นนะ คุยกันก่อน แล้วก็เราก็บอกว่าต้องเคลียร์กันตรงนั้นไม่ใช่ว่ารู้สึกคางคาคาใจแล้วไม่พูด คาใจแล้วต้องพูดต้องเรียกมาคุยพี่หนูคาใจอันนี้ จะให้เขารู้สึกเองเนี่ยเขาไม่รู้หรอกผู้ชายเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะพูดได้ เขาตุ้มเหมือนกันใหม่ๆนะแม่อุ้มจะเช็คดูเอ้ายังมีรูปเขาอยู่ในกระเป๋า เพื่อเฮ้ยที่เอาไว้ก็เพราะว่ามันติดรูปลูกมาด้วย บอกว่าได้ต้องมีคนไปบอกหรอกค่ะเพราะว่าดิฉันก็อยู่ในฝั่งของแม่ยุกิ มันก็จะดูเป็นบอบอแฟกับเขาก็ต้องเป็นคนที่คุยกับเขาได้ ว่ามันอย่าเปรียบเทียบแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ว่าเปรียบกับพี่เขาก็ไม่ได้พูดเชิงเปรียบเขาพูดแค่ว่าสถานการณ์มันเคยเกิดขึ้นแล้ว ถึงเขาจะได้รับการเอาใจมาแต่เขาก็ เออก็ ก็ยังเลิกอยู่ดีเพราะเวลาอะไรเงี้ยแต่เขาบอกเอ้าพูดถึงเขาทำไมอะไรเงี้ยมันสะกิดใจเงี้ยเพราะตุ้มเนี่ย จริงๆมันค่อยเจอมาแล้วเหมือนกันค่อยฉีกลูกว่าดิ ฉีกกระเป๋าเขาทิ้งไปเลย เฮ้ยมันยังมีติดหลงเหลือขนาดนั้นเลย มันจี๊ดใจอ่ะ ขนาดฉันยังไม่เอาไว้ให้เธอได้เห็นเลยฉันยังซ่อนดีๆเลยอะไรเงี้ยฉันก็มีอดีตเหมือนกันอะไรเงี้ย อดีตต่างคนต่างมีอดีตนะมันก็เซนซิทีฟนะผู้หญิงเราพูดไม่ได้แต่ผู้ชายเขาไม่ได้คิดอะไรเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ผูกพันกันมา แล้ว มันก็เฉยๆแล้วฉันไม่มีอะไรแล้วแค่มันติดรูปลูกมาแค่นั้น แล้วทำไมต้องยึดเอารูปนี้แล้วก็ตัดออกเสียเอาแต่รูปลูกไว้ ถ้ามันตัดไม่ได้มันก็จะตัดส่วนอันเนี้ยของลูกออกไปอะไรเงี้ย ฉะนั้นรูปนั้นก็เลยหายไปจากกระเป๋า เราแฟร์ไหมเราไม่แฟร์นั่นแหละ ตัวเราเองอะที่ไม่แฟร์ บางครั้งถ้าคนแฟร์ก็บอกเออรูปลูกเขาติดอยู่นี่หว่าให้เขาติดไว้หน่อยไหมได้ไหมตัวเองได้ไหมทุกคนได้ไหมถ้าลูกเขาติดกันแบบ ทั้งลูกแล้วก็เมียเก่าติดมาแต่เขาบอกว่ามันแยกออกไม่ได้เนี่ยกลัวแบบรูปมันขาดครึ่ง ก็เลยต้องเอาติดกระเป๋าตังค์ไว้มันได้ไหมอะ อันนี้ได้ไหมถาม ได้ไหมคะเรื่องเนี้ย นั่นแหละไม่ว่าต้องฉีก แล้วมันก็เป็นเรื่องกันทะเลาะกันใหม่ๆทะเลาะกันแบบ ผู้ใหญ่ต้องมานั่งคุยกันเลย มันเกิดขึ้นแล้วจริง อยู่กันใหม่ๆนะจริง ความหึงความที่มันไม่ได้นั่นน่ะมันบ่ได้มันบ่ได้ ก็ไม่ได้ใครก็ไม่ได้ผู้หญิงนะมันไม่ได้แต่ผู้ชายก็คิดว่าจะทำไมอ่ะ อดีตก็คืออดีต ใช่ไหมไอ้วันมึงออกมาเจอกูแท้
ข้อยมักแต่อดูด
ไอ้วันนี้มีเรื่องเยอะกว่านั้นอีกค่ะ